ดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
สิมาตามความฝันตัวจ้าหลังวันพระแล้วเป็นจังใดฝันหยังย้ำบ่หรือว่าฝันตั้งแต่ต่องวด
วันผ่านมาอันนี่ฝันดีอยู่ครับแต่จำไม่ได้ไหม
อ๋อแต่รู้ว่าฝันดีนบ่จ้า
แม่น
อืม
จำได้ตั้งแต่มือแรกๆพูดเหรอครับแล้วก็ ตรงนั้นก็บ่ได้ฝันเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อืมฝันต่องวดฝันว่าจังใดเนาะจ้าเว้าสู่ฟังแหน่
ฝันว่าเหมือนเนี่ยเหมือนมีงานประเพณีแค่อย่างนี้แหละครับ
จ้า
จัง เหมือนสิไปจังเป็นวัดกับว่าแม่นวัดเลยแต่มันผัดเป็นธรรมนะ
จ้า
เข้าไปก็มีคน กำลังสวดอยู่เต็มอยู่อยู่ทั้งหน้าทั้งปากถ้ำ
จ้า
หม่องหนึ่งที่เป็น เป็นต้นไทรบักใหญ่เลยมีบ่อน้ำ แล้วก็เป็น
อืม
มองไปเห็นปากถ้ำ ปากถ้ำบักใหญ่เลย
จ้า
ท่านท่านผู้ใดมาหม่องนี้ต้องมาไหว้เจ้าพ่อก่อนเพิ่นบอกจังซี่นะ
ค่ะ
ผมก็พาไปไหว้เพิ่น ไปไหว้เพิ่นแล้วขอพรเพิ่นเพิ่นว่าผู้ใดมาขอพรหม่องนี้สิได้ กันแทบทุกคนเพิ่นว่าซั่นล่ะ
จ้า
ก็พากันไปขอพรเพิ่นขอพรเพิ่นเลยไปอ่านเป็นภาษาขอมมันไหม
อืม
อยู่แผ่นหินพะนะ
จ้า
อยู่แผ่นหิน ท่องไปท่องไปแบบนี้มีคนบอกมา เสียงคนบอกคล้ายๆออกมาจากทั้งไม่ทำพุ่นล่ะ ให้เบิ่งดีๆ ให้เบิ่งดีๆนะสวดมนต์ตั้งจิตให้มั่นเพิ่นว่านั่นล่ะ
จ้า
ผมก็ ท่องไปเรื่อยท่องไปเรื่อยผมก็มองไปพะนั้น อันมองไป ไปเห็น ไปเห็น ว่าเป็นงูผมว่าเป็นพญานาคเลยครับ
จ้า
มันตัวใหญ่โพดไหม
ค่ะ
ห้อยจากปากถ้ำลงมาเอาหัวลงมาข้างล่างอ่ะ
อืม
แปลกตรงที่ว่า หัวหนึ่งเป็นงูหัวหนึ่งเป็นลิงท่านนี้
เอา
เพิ่นบอกว่าเบิ่งดีๆเพิ่นบอกเบิ่งดีๆเห็นนี่หยังเพิ่นว่า
อืมเพิ่นให้เป็นปริศนาตัวนี้บ่มีตัวเลขติ
ตอนนั้นบ่ให้เป็นตัวเลข
จ้า
ห้อยลงมาแล้ว แล้วก็มายกหัวขึ้นนะ
จ้า
ตื่นนอน โดนเติบเราเด้วันนี้ผมกลับไปนอนไม่มาฝันอีก
จ้าคือคือคืนเดียวฝันสองขยักแม่นบ่จ้า
นี่อันฝันเห็นมองเก้านี่แหละครับผมเลยตื่นตอนผมตื่นน่ะผมว่าโอ้ท่านที่ให้แบบนี้ไปตีถือผมวางที่นะ
จ้า
ผมก็จมไปบ่ล่ะ แบบนี้ก็ไปนอนไม่อ่ะ ในความฝันน่ะเพิ่นให้ให้อีกต่างหากเอาไปโลดพะนะ
จ้า
เลขสามพะนะ
อืม เพิ่นให้เลข
ตรงกับหวยสูตรผมนั่นแหละ
โอ้ซุมอันอันวิ่งสามตัวเดียวคือกันนี่เนาะหวยสูตรก็ได้
แม่น
เพิ่นให้เลขสามมาตัวเดียวติจ้ะ
ครับให้เลขสามตัวเดียวเลย
เอาแล้วสิจับใส่หยังละบาดที่นี่
มันสิจับใส่อันหนึ่งสิจับง่ายอยู่เด้
อัน
อันงูนี่เป็นเลขเจ็ดเด้
อืม
ไอ้ลิงเป็นเลขหยังล่ะ
ตีงู ตีงูนี่เป็นเลขเจ็ดแม่นบ่จ้ะ
แม่น
บัดนี้ลิงนี่เด้บัดนี้เฮาสิตีเป็นจั่งใด
จับลิงนี่ตีจังไดผมบ่บ่ฮู้คือกัน
คือกันตัวค่ะบ่เคยฝันเห็นอย่าว่าเด้อค่ะคันให้ปริศนาจั่งซี้ตีบ่ได้ดอกคันบอกเป็นโตนี่สิคืออยู่เนาะ
แม่นอยู่
อืม มันตรงกับเลขสูตรตัวคันว่าสามเจ็ดแหมค่ะเพราะว่าของเซียนให้มาสามเจ็ดอยู่แหม
ตรงกันอยู่ครับเลขเจ็ดไอ้นั่นน่ะแต่ว่าของผมนี่
อืม
ตัวรองตัวรองสุดของผมคือเลขหกอ่ะ
อืมจ้า สามหกสามเจ็ดหัวห้าหัวหกตีไปจั่งซี้ติ
เลขผมมันมีสามกับหกนี่มันมาตัวหนึ่งผมเรียกเอาเลขที่เลขเลขที่เอาเลขสาม
อ๋อคืออั่นวิ่งสามรองหกนี่แม่นบ่แต่ว่าเราให้แค่สามตัวเดียว
แม่นครับแม่น
อ๋อค่ะ อืม เอาละเด้อ เอฟ ซี บัดนี้ผู้ใดสิตีถูก แต่ว่าเพิ่นก็ยังบอกมาอยู่เนาะสามตัวเดียว
ลิง แม่นครับแม่น
อืม ตีบ่ถูกดอกค่ะถ้าแม่นว่าตีให้นี่คืออยู่ถ้าแม่นว่าปริศนาแต่ว่าก็งูก็สิเจ็ดคือน้ำน้ำเจ็ดคือว่าล่ะเนาะ งูใหญ่
แม่นคนคนที่ไปนั่ง ท่องสวดน้ำผมหลายคนนั่นน่ะ
จ้า
มีแต่คนที่ตายไปแล้วเนี่ยแค่แบบปีหนึ่งสิมีเที่ยหนึ่งอะนะไปไปสวดไปอย่างปีหนึ่งสิมีเที่ยหนึ่งแต่ว่ามันสิเป็นภาษาขอมหมดเลย
อืมใน
อยู่ในในแผ่นหินทำไหม
จ้าในความฝันก็สวดภาษาขอมได้แม่นบ่ อ่านออก
แม่นครับแม่น
อืมเพิ่นสิมาให้โชคเนาะแต่ว่าบ่ให้เป็นโตเนาะ ให้สามตัวเดียวโคโล อืม
เสียงเว้าออกมาจากในถ้ำพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ได้เห็นบ่เห็นโตคน
เสียงเสียงที่เว้าออกมานั่นผู้หญิงผู้ชายจ้ะ
มันปีหนึ่ง แม่นเสียงแม่นผู้ชายครับ
อืมโอ้ก็แสดงว่าฝันดีคักอยู่ค่ะเซียนฝันได้สวดมนต์สวดมนต์
บอก เพิ่นบอกให้ผมเบิ่งดีๆนะสวดไปให้เราให้เบิ่งดีๆผมก็เลี้ยวหาอยู่ผมขอโชคลาภเพิ่นนั่นแหละต่อไปเพิ่นให้ขอเอาโชคลาภผมขอโชคลาภเพิ่น
อืม จ้า
จะโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีเท่านั้นล่ะ
จ้า
คนเราก็บอกให้ผมเบิ่งดีๆจ้องให้ก็เบิ่งท่องไปก็เบิ่งดีๆผมก็เบิ่งอยู่
จ้า ผัดเม
ผมเห็น
จ้า
ผมเดี๋ยวหาอยู่แต่ว่าบ่เห็นนี่หยัง
ค่ะบ่เห็นตัวเลขเห็นแต่งู
แม่นมองไปอีกทีเห็นงูแล้วห้อยหัวลงมาข้างล่าง
อืม งูสองหัว
งูสองหัวหัวหนึ่งเป็นเป็นงูหัวหนึ่งเป็นลิง
โอ้ค่ะเอาเด้อ เอฟ ซี ตีเอาเด้อค่ะ
ผมว่ามันเลขอหย่างกันเด้
ปริศนา ความฝันของเซียนกะได้ฟังแล้วก็ลองตีเบิ่งเนาะค่ะเซียน
ในความฝันผมเนี่ยผมว่าเฮ้ยลิงที่เป็นเลขหกคุณจังไดผมผมปัดมักไปทางนี้ไหมผมคิดว่าเป็นตัวนี้ไหม
อืมมักหกก็สิแม่นสามหกสามเจ็ดประมาณนี้ติคือจั่งใด
สามหกก็จะเป็นหกเจ็ดประมาณนี้บอกจังไดมันเจ็ดกับหกเด้ผมว่ามันคู่กันไหม
อืมอาจสิเป็นหกเจ็ดเนาะ
ครับลองตีเบิ่งครับ
ค่ะ
มั่นใจหวยนี่ไหมครับมั่นใจเลขชุดอ่ะ
เฮ้ย อ๋อเซียนมั่นใจเลขสุดที่มันเข้าวังหันเนาะสี่หกหกสี่เนาะ
แม่น แม่นครับ
ค่ะ แต่ว่าความฝันก็ฟังไว้เบิ่งคันมักก็จัดแล้วผู้ใดอ่าตีความฝันได้ก็เม้นใต้คลิปมาแหน่เด้อเนาะ
ครับเจ็ดสามหกตัวนี้แหละครับที่ผมให้เลขสามตัวนั่นแหละ
เจ็ด อืมเจ็ดสามหกมันมีสามตัวอยู่เด้เนาะจ้ะ
มีครับมี
ค่ะ โอเค ตามนั้น แต่ว่ามื้อเลขออกคันแม่นฝันดีจั่งใดก็ทักทายมาเว้าสู่ฟังเด้อแต่สิตามคือเก่าล่ะค่ะแม่นฝันมื้อเลขออกเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ โอเค
เพิ่นให้ปัญหาเอาไปตีร้องเบิ่งเด้อปัญหา
แม่นอยู่
โชคดีนะแต่ว่าผมผมนึกบ่ออกอ่ะ
ค่ะแม่นคือกันถ้าแม่นให้เป็นตัวนี่แต่ว่าเพิ่นก็ให้สามมาตัวเดียวก็ลองตีใส่เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเคเซียนถ้าผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรโลดโทรหาเซียนได้โดยตรงเนาะ
ครับผม
บ่รบกวนเวลาสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะ เอฟ ซี จากที่ได้ฟังอ่าคลิปเสียงเนาะค่ะที่สาบนาลงไปเซียนบุรีรัมย์เพิ่นฝันตามนี้ฝันเห็นงูสองหัวหัวหนึ่งเป็นลิงหัวหนึ่งเป็นงูพี่น้องแต่ว่างูตัวใหญ่เพิ่นคิดว่าพญานาคตื่นขึ้นมาในคืนเดียวเพิ่นไปฝันนอนต่อฝันเรื่องเก่าเพิ่นบอกแค่เลขสามตัวเดียวเลขสามตัวเดียวมันตรงกับเลขสูตรเพิ่นผู้ใดตีงูสองหัวได้หัวหนึ่งเป็นลิงหัวหนึ่งเป็นงูตีมาเว้าสู่ฟังเนี่ยจ้ะมันตรงกับเลขสูตรเพิ่นจ้ะคือเลขสูตรเพิ่นนี่เพิ่นให้วิ่งสามเนาะค่ะแต่มันร้องหกเด้เพิ่นบ่ได้ลงตัวร้องนะวิ่งสามร้องหกเพิ่นเอาแค่สามมาตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้สามศูนย์ สามหก สามห้า สามเจ็ด สามตัวเจ็ดสามหก ห้าสามหกเพิ่นเลยตีเนี่ยค่ะงูเนี่ยหกกับเจ็ดนี่หัวห้าหัวหกหัวเจ็ดนี่เพิ่นว่าภายในสามตัวนี่น่ะสามอ่าสามหกเจ็ดหรือเจ็ดหกสามหรือเจ็ดสามหกนี่ภายในตัวนี้ล่ะเพิ่นมักเลขสุดเพิ่นคิดว่าเลขสุดงวดนี้สิมาจ้ะคืองวดวังหันเลขสุดเพิ่นเขาบนล่างเลยเด้ค่ะเลขวิ่งเขาบนล่างไปที่หกรองห้า หกนี่เขาบนห้านี่เขาล่างเข้าไปที่สี่หกหกสี่จ้ะงวดนี้เพิ่นยังมั่นใจเลขสุดเพิ่นอยู่เลขสุดเพิ่นกับว่าหลายดอกพี่น้องแลนตัวเดียวสามเม็ดเดียวโคโลงวดนี้เพิ่นมั่นใจสิมาบนเลขสามนี่ค่ะอันนี้หวยสุดเด้ออันนี้เลขความฝันจ้ะเปรียบเทียบกันเบิ่งผู้ใดสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่นโดยตรงความฝันเพิ่นก็ศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดโทรถามทางเซียนบุรีรัมย์ได้โดยตรงจ้ะเอาผู้ใดได้ยินคลิปนี้แล้วก็มิ่นใต้คลิปมาเนี่ยค่ะว่าดีจังใดเนาะเฮงๆรวยๆปังๆกันแล้วกันพอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า